생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 지구에서 우주에서 제일 사랑합니다. 꽃보다 더 곱게, 별보다 더 밝게, 사자보다 용감하게 Happy birthday to you. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 꽃다운 내 친구야, 굴곡 있게 살아요. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 지구에서 우주에서 제일 사랑합니다. 꽃보다 더 곱게, 별보다 더 밝게, 사자보다 용감하게 Happy birthday to you. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 과일 같은 내 친구야, 봄나게 사세요. 과일 같은 내 친구야, 톡 쏘 며 살아요. 축하해요. 축하해. 생일 축하해.
สวัสดีวันนี้วันเกิดของ นายชัชวานนี่เขาก็เลยตั้งใจจะทำแสดงฝีมือซึ่งไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต ก็คือข้าว หมูทอด ราดแกงกะหรี่ของโปรดของเขานะคะ นี่ค่ะกำลังเตรียมของอยู่แล้วจะว่าจะเป็นนู่นเป็นนี่อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็คิดว่าน่าจะอร่อยนะ ไม่รู้งานนี้ใช้สูตรเป็นแอปเปิลเราก็เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานตึงๆ ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวเขากำลังจะผัดแล้วก็ ตุ๋นแล้ว แล้วไงลองดูแล้วนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง แตนแตนแตนลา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  เรากำลังต้มอยู่ครับ ก่อนที่จะใส่ แกงกะหรี่ก็ลงไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก็น่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแกงกะหรี่แล้ว ตอนนี้ก็ กำลังจะมาเอาหมูมาชุบแป้งทอด แล้วลองดูกันว่าจะเหลืองอร่ามขนาดไหน นี่หมักไว้เมื่อเช้าคุณแม่หมักให้ ว้าวว้าว แทนแท้แล้วเราก็ทำเสร็จแล้วครับ ข้าวหน้าแกงกะหรี่หมูทอดนะครับ นี่ครับแกงกะหรี่ ซึ่ง อาจจะเห็นว่ามันดูแห้งเกินไปสักนิดนึง ดิฉันเพิ่งรู้สึกว่ามันแห้งไปหน่อยนะคะ <laughs> แต่ก็รสชาติก็ดูเผ็ดๆร้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ลองชิมดูแล้ว แล้วก็ปรุงให้มันกลมกล่อมมากขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะชอบหรือเปล่าไงคุณชาติลองชิมนะ ไม่รู้ชอบไหม แล้วก็ที่สำคัญนี่ครับ ก็ให้ฝนทอดให้อ่ะ เป็นหมูทอดนี่ไง ตึ้งดูเยอะมาก เธอคงกินกับฉันไม่หมดหรอก เดี๋ยวจะให้ ฝากที่บ้านลองชิมดูว่าจะมีครั้งที่2ครั้งที่3หรือเปล่านะ แล้วไงก็ ติชมกันได้นะคะ ว่าอร่อยหรือเปล่า เราจะลองไปสอบถามเจ้าตัวเลยว่าแบบนี้เนี่ยเหมาะกับการที่จะมาเป็นแม่ผีเรือนหรือเปล่าหรือว่าไม่นะไว้เจอกัน บ๊ายบาย
ต้องกินหน่อย ไปชิมแล้วนะครับ
หน้าบานมาก
อืม
สุโกย
อืม อร่อยจริง
ดูเฟกค่ะ
เฮ้ยจริงๆอร่อยจริงอร่อยจริง
ก็กินต่อไปนะคะ เรามาพักเบรกเขาอะค่ะ ตอนนี้อยู่สนามฟุตซอลดูน่ากลัวจังเลย ผู้ชายเยอะแยะ โอเค
Birthday to you.